ตามภาษาของฉัน อ้าวหล่นแปะ
อึบติด
<laughs>
อ่าด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
โดนดึง
โดนดึงอะดิ แวบ ไม่ได้ทันพี่หรอกไอ้น้อง
พี่เห็นแล้วพี่ไม่เก็บหรอกแหม
ใครชักปืนแช็ก
ฉันเอง
พี่เขาได้ปืนใหม่มาหนึ่งกระบอก
เฮ้ยอะไรอะไรอะไร
ฮ่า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 อะไรอะไร
สแคปร้องที่ไหนไม่รู้ ไปละ ไม่ไม่ไม่ง่วงนอนไม่เอา
<laughs>
เข้าใต้ดินมานะบันไดมืด
อะไรวะ
อ๋อโอเค
อุ้ยมาไปซะหน่อย วิ่งไปห้องน้ำ
ปวดเยี่ยวอ่ะ
อืมใช่แล้ว
ผมวิ่งไปดักหลังกันล่ะ
ตายหาหล่นเออ
อะไรอ่ะพี่
แคปสแคปสแคป
มีถังน้ำมันอยู่ตรงต้นไม้ห้องน้ำหนึ่งที
โยขึ้นข้างบนยัง
ยิงให้หน่อยจิ๊บ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
ตายไหม
ตายแล้วตายแล้ว
กำลังจะถึงตัว
กูตาย
ใครยิงอันนี้ อะไรนะ
ผมตาย น่าจะสร้าง
สไน
ไหน
สอง เดี๋ยวรอดูก่อนอาจจะเป็นสไนแมปสไนข้างบนหอ
ไม่น่าใช่เป็นสไนน่าจะเป็นสไนแป๊บเขียว
คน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 อยู่สร้างสองแน่นอน
พี่ได้ยินแถวไอ้นี่นะ ทางที่เรามาเลย
ตัวเปล่าสไนกระบอกเดียวเล่นสิบสามวัน
โอ้ my god
มีหูฟังเกาะไม่มี
เป็นแม็กอยู่ไหนวะหน้าตาย
ตายอยู่หน้ารถตักผมจะไปดักหลังกะละ
ค่ะ จะสร้างสอง แคป
อ่าฝั่ง ลานกิจอ่ะมีใครดูได้ไหมไม่ดูดูไม่ได้เลยใช่ไหม
ไม่ได้พี่ไปดูฝั่งพยาบาลได้
อะไรขึ้นมาวะแกขึ้นมา
สแคป
เออมาจังเลย
ไหน
บึ้มแตก
ความสำเร็จ
พี่สงสัยว่าจะไปแถวร้านกิจร้านกิจยิงได้ไหม
ยิงไม่
ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ผมตายหน้าหน้ารถตักอะที่ผมไปดัก
นั่งสองยิงได้
เดียว
โบกี้ยิงได้ไหม
กี้ยิงได้
พี่เห็นศพแม็กกี้แล้ว ขาชี้เลยนะ
ตัวมันลง
หัวทิ่มไปทางไหนอะ
หัวทิ่มไปมาทางสร้างสาม แต่มันก็ดูไม่ได้ไม่ใช่หรอ
ดูไม่ ไม่ได้หรอกแต่ก็ ขั้นต้นก็อาจจะได้ก็ ไม่รู้ว่ะ เอาที่พี่ได้ยินเนี่ยพี่ได้ยินแถวนั้นอะ หลังรถไฟไปสไน
ถ้าทนายอุ๋ยวิ่งไป
เราวิ่งผ่านมา
อุ๋ยวิ่งไปทางป้ายสไนนะพี่แล้วก็วิ่งกลับมาแล้ววิ่งกลับมานอนพุ่ม มันวิ่งมาแล้ว
ฮะ
ฮะ
มันวิ่งมาสองตัวจากพยาบาลจะเข้าสร้างสาม
ตรงไหนล่ะ โอเค
เข้าสร้างสามฝั่งข้างหลัง
เห็นแล้ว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  อุ้ยบนเนินอุ๋ยอะตัวหนึ่ง ตายตัวหนึ่งจิบตาย
โอ้โห
ตายไป ตรงเนินที่อุ๋ยชอบนอนอะตัวหนึ่ง
ตายไปแล้วตัวนั้นตายไปแล้ว
น่าจะวิ่ง
เหมือนมีตัวข้างในด้วยนะมันเข้ามา
มาข้างหลัง
มีมีมีมันเข้าไปแล้วพี่
ใช่ใช่
พี่โดนปืนอะไรยิง
โดน เอ็ม พี เอ็กซ์ ตัวข้างในนั่นแหละที่ขึ้นมายิงจิบ
ตายมันตาย
จิ๊บยิงตายไปตัวหนึ่งใช่ปะ
ใช่
สามตัว
เห็นกี่ตัว
ที่เห็นสองเข้ามาหนึ่งก็ทั้งหมดสาม ตัวที่ที่ไม่น่าเลย
ไม่มีตัวที่ยิงแม็กนะ
ไม่มีพี่ไอตัวที่ตัวที่จิ๊บเห็นใช้ลูกซอง แต่ตัวที่จิ๊บยิงนี่ไม่รู้นะว่าใช้ปืนอะไร
ทองมั้ง แต่
พี่โอโดนยิงปะ
ไม่ไม่ไม่กูนอนตัดอยู่
มันมีเสียงสไนกระสุนกระทบอะ
มันยิงสแคปมั้งตรงนั้นอะ ถ้าคอนสองชั้นที่ชอบขึ้นนะแมทได้ไหมวะ
อือฮึ น่าจะได้
ที่ไปรอดักยิงอีกฝั่งหนึ่ง หันไปเห็นจิ๊บกำลังปีนขึ้นเลย
สองตัว
สักพักหล่นดังตับ
ออก มันเร้าใจอ่ะก็เลยโดดขึ้นไปยิงเลย
หล่นเสียงดังซะด้วย
อืม
ได้ยินแล้วแหละว่ามีตัววิ่ง แต่เห็นหน้าก่อน ก็เลยยิงก่อน เออก็ยังดี
กำลังจะลุกวิ่งออกจากพุ่มเลย
บอกจิ๊บมันเอาปากก้ามา
ได้ ต้องขอสัก
เหลือกี่ตัวนะ
ตัว หกตัว
เลยเพียบ
ถึงว่าแม่งใส่ใหญ่เลย อยากให้จบเวทไวๆ
เอามันจะให้จบ quest
<laughs>
ใครย่องวะ
ไม่มี ตรงไหนพี่
มีคนเดินข้างในทั้งสามอ๋อ scav
สแคป
scav เห็นคนนั้นเนี่ย มันร้องแล้วมันวิ่งอ่ะ เนี่ย ตรงไหนยิงไม่รู้
ใครวิ่งอ่ะ
พี่พี่อยู่บนห้องสามเดี๋ยวเจ้าของไปหมก อุ้ยอยู่พุ่มเดิมใช่ไหมเราอ่ะ
ใช่พี่
แป๊บนึง อยู่ข้าสิบห้า ไม่หมด ผมหาพ่อมึงเลย วิ่งออกหลังข้างสามนะเอ๋ย
ใช่เลย
เดี๋ยวจะไปปีนคอนเทนเนอร์
มีเสียงวิ่ง
วิ่งตรงไหน
หน้าสร้าง สองตัวพี่ ตายตัวหนึ่ง
น่าจะตายน่าจะตาย
ตายปะ
ตายแล้ว
โอเคอุ๋ยวิ่งขึ้น
ไอ้เหี้ยกระโดดขึ้นดิ โดดขึ้นไม่ได้ ปีนหน่อยหนูปีนหน่อย
มันมันปีนไม่ได้พี่ระวังพี่โอสแคปหลังตั้งสาม ตายแล้ว
ปีนได้ดิเคยปีนอยู่
ได้แล้วเนาะ มีศพคนมันนอนบัง
จุ่มบางดี ตอนนี้กูยิงมันอะ
อุ้ยโหลดลูก ตัวนี้พี่
<laughs>
มีหลีกไหมเอ่ย
ติด scav ไง
scav ไอตัวนั้นก็ scav เดสอยากได้หลีกสักอัน
โอ้ยกลับที่หายเพราะมึง เอ่อ scav วิ่งผ่านหน้าสร้างจากขวาไปซ้าย แล้วปืน
โอ้ยขอโทษ
ยิงมึงเหรอ
ใช่ใช่อยู่ไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นโอ้ยเหี้ยมึงอยู่ไหนล่ะ
ไอ้อุ๋ยจะตาย
ไม่ตายไม่ตายเกือบแดง
ไม่ได้เป็นห่วงขี้เกียจหมก
<laughs>
กระเป๋ามันอยู่ไหนวะไอ้เหี้ยพวกนี้นะอุ๋ยเดินเหรออุ๋ยเดินใช่ไหม
ใช่พี่กูเดินอยู่ข้างนอกหลบ scav อยู่
โอเคเหี้ยกระเป๋าไม่มีด้วยไอ้ตัวนี้
ขอพัดยาอกก่อนนะอย่าเพิ่งยิงกู
สี่เกาะสี่เกาะหกหมดตัววิ่งสแคปได้ยินปะที่มันวิ่งวิ่งยาวใช่ปะ
มันวิ่งไปทางไหนพี่
ไม่รู้หน้าห้องปืนมั้ง
อย่าทำแบบนี้
อะไร
เอาของไปโยนนะพี่
อืมเดี๋ยวที่ไหนที่
ที่เดี๋ยวพี่ไอห้องน้ำเนี่ย
เออ
โยนให้กูด้วย ฝากกูด้วยน้องอุ๋ย
โอ้ยปีนขึ้นสิพ่อ
มึงต้องยืนยืนเอาหน้าดันตรงติดขอบไอ้ รั้วแล้วกด กระโดดไอ้กดกระโดดค้างไว้อะ
ไม่เป็นไรของอุ๋ยเกาะเน่าๆโยนข้างถังขยะนะ
โคตรเยอะสแคปมาแล้วไอ้เหี้ย
ไม่ต้องมากาโว
เอาไปจะตีสองแล้วผมแล้วนะผมตื่น
อืม เสร็จยังเหรอ
โอ้ยเฮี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 ยอย่านะอย่านะ
ตายตายตายแน่ตายแน่
อุ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่ไหน
แก แกไม่รอดแน่แกไม่รอดแน่
ไม่เห็นมันเหมือนกันนะมันอยู่ไหน ไปไหมพี่
ไป เขาถอยกะลีเลย
ของจันแม็กอะ
อ้าวมึงหมกยังอะ
ยังผมยังไม่ได้ไปถึงเลย
อ้าวของมันตายไหนเนี่ย
หน้ารถ
กูไม่รู้ว่าตรงไหนของมันไอ้รถอะไรมันอะ
รถตัก ตักหน้าตรง
อ่ะ
โอเคเดี๋ยวไปเดี๋ยววิ่งมาแล้ว
เห็นใช่ไหม
หึ
เห็นศพใช่ไหม
ไม่เห็นแต่รู้
เท้ามันจะชี้ฟ้าอยู่อะ ไม่กินแบตขายกันแพงจังเอาไปทำอะไรวะ
บิตคอยน์เพน
ไม่เหลือ
จะได้
ไม่เหลือไม่เหลือแต่ใดเลยเหลือแต่หูฟัง
ไวแท้หรอ
พี่โออยู่ไหนแล้วพี่
อยู่แถวหลังข้างข้าง
เดินไป กะหรี่เลย
เดี๋ยวหมกเกาะตัวเองครับ
หรือวิ่งอยู่รถ รถเมล์ละ
โคตรชัดเลยครับ เดี๋ยวจังหวะที่กูไม่มีเกาะกูโดน scav ยิงตายก็ดูนะ
อย่า
ไปโดนแน่ ไม่อยากจะสนเลยออกมาเป็นเพื่อนกันเถอะ
อ่ากูถอดเกาะแล้วทุกคน
แน่
<laughs> มันชักเสียวเอวซะเหลือเกิน
เอวเธอหายไป
เวอร์โดนจักรจี
เอวลอยเอวลอย
ไปละ ได้ละไปแล้ว
อี ได้เลยอุยอยู่ตู้ข่าว
หน้าพยาบาลเหรอ
ใช่พี่ข้างๆพยาบาลตรงรถเมล์
เออ อ๋อรถเมล์เหรอหรือว่าซอยลี่ ใครร้องวะ มาไม่รู้สึกเหมือนมีคนร้องอื้อเมื่อกี้
อย่านะอย่านะโอ้ยอยู่จะออกรูแต่งศพแล้วพี่อยู่ไหน
ที่อยู่ตรงนี้แหละ ไอ้ซอยลี่
ใครตาย
ไม่ตายไม่ตาย กูยิงเช็คเข้าไปเฉย อุ้ยตายแน่อุ้ยตายแน่
ไม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูเกลียดปืนมึงไอ้สัตว์มึงจะดังไปไหนเนี่ย หลบหัวหัวยกหัวหลบ วับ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 
ต้องดังดิพี่พอมันดังปุ๊บแม่งสแคปมันเดินใส่ อ้าวไม่ได้ไปเก็บตัวที่ยิงไว้
ตัวไหน
หน้าทาง
ว่าถ้าเกิดมีคนตายปุ๊บ scav มันก็จะมาเรื่อยมาเก็บของ
แอบก็หิวเหมือนกันเหรอ